ยุที่เหลือข้างหน้าของเราเนี่ย มันก็น้อยลงเต็มทนนะ ฝากแค่นั้นก่อน
เหนื่อยพระมากเลย เราก็เดินแล้วไม่ได้ใช้แล้วไม่เห็น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โย ปุคคโล ธัมมจาริง สุขัง เส ติ ติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดง พระธรรมเทศนา พรรณนา สารธรรม อานิสงส์ ของธรรม ตามที่ พระบรมศาสดาของเรา ได้ตรัสเอาไว้ ในที่ต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องประดับ สติปัญญา เฉลิมฉลองศรัทธาของ ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ใคร่ในบุญกุศลคุณงามความดี ตามเวลา อันสมควร สืบต่อไป วันนี้ได้ยกเอาบาลี ขึ้นมาว่า โย ปุคโล แปลว่า อันว่าบุคคลใด ธรรมจาริง สุขัง เสติ ประพฤติ ซึ่งธรรม ย่อมอยู่ เป็นสุข บุคคลใดประพฤติซึ่งธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธรรมะในที่นี้หมายเอาความถูกต้อง เพราะนั้น คำว่าธรรมะเนี่ย การขยายความเนี่ย ได้หลายนัยยะ หลายความหมาย และแต่เราจะยกเอานัยยะหนึ่งหรือว่าความหมายใดมาพูดกัน เพราะนั้นในที่นี้อาจจะ แปลว่าธรรมะคือหน้าที่ก็ได้ ธรรมะคือการประพฤติก็ได้ ธรรมะคือความถูกต้องก็ได้ หรือตามที่เราเรียนหนังสือมาแต่โบราณโบราณว่าธรรมะคือคุณากร การกระทำที่มีคุณมาก แก่ตัวผู้กระทำคือตัวเรา ก็แล้วแต่ใช้ได้เยอะแยะไปหมด เพราะนั้นผู้ประพฤติธรรมคือประพฤติถูกต้อง ย่อมอยู่เป็นสุข ที่ไหนไหนก็ได้ จะยากจะจนจะมีจะรวยไม่รู้ล่ะ ถ้าลงว่าประพฤติธรรมคือประพฤติถูกต้องอยู่ที่ไหนก็เป็นสุข ประพฤติถูกต้องในที่นี้คือไม่เบียดเบียนตัวเองและคนอื่นทั้งทางร่างกายและจิตใจ เอาละเมื่อวานเราดูข่าว ที่ เขา จับ คนที่ไปลักตัดสายไฟก็ที่โรงแรม ที่ทับมา ปรากฏว่าพอตำรวจจับได้เอาละคนถูกจับคือไร้อิสรภาพ คนไร้อิสรภาพย่อมจะกลัว พอมาจอดติดไฟแดงที่บ้านแหลมเท่านั้นแหละโดดลงจากรถเข้าป่าหัวซุกหัวซุน คนสุดท้ายไปจับได้ที่นิคมพัฒนา ถามว่าคนนี้จะยากจะจนเราไม่ว่ากันละ ถ้าลงว่าเขาประพฤติถูกธรรมเนี่ยเขาก็ยังอยู่เป็นสุขตามฐานะของเขาเป็นสุขแบบคนจนจนเป็นสุขแบบคนรวยไม่รู้ละ แต่พอประพฤติผิดธรรมเท่านั้นแหละ อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ถูกจับ ไร้อิสระภาพก็กลัว พอกลัวก็หนี พอหนีก็ถูกล่า ไปอยู่ที่ไหนก็ ระแวงไปหมดแล้วจนกระทั่งเขาตามจับจนได้ นี่การประพฤติถูกธรรมมันเป็นสุขการประพฤติผิดธรรมมันเป็นทุกข์ เพราะนั้นเมื่อกี้คุณพ่อสันก็ยกมาพูด ธรรมจาริงสุขังเสติ โยปุคโลมาบุคคลประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขครับ นักเรียนโรงเรียนเราประพฤติธรรมคือถูกต้องก็เป็นนักเรียนที่อยู่เป็นสุขทั้งที่โรงเรียนและทั้งที่บ้าน พระในวัดเราประพฤติถูกธรรมก็อยู่เป็นสุขทั้งที่ศาลาการประเรียนและที่ห้องพักของตน ญาติโยมประพฤติถูกธรรมอยู่ที่บ้านตัวเองก็เป็นสุขออกไปร้านค้าหาก๋วยเตี๋ยวกินก็เป็นสุขมาวัดก็เป็นสุข ใครประพฤติธรรมคือประพฤติถูกต้องในอยู่ไหนไหนเป็นสุขแต่เป็นสุขเหมาะสมแก่ฐานะของตนด้วย เดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะคนจนเขาประพฤติธรรมเหลือเกินแต่ไม่มีโอกาสได้ไปดูหนังดูละครกับเขาเลยก็ว่าจน นั่นฐานะเขาเป็นตัวบังคับว่าคุณไปไม่ได้หรอกไม่มีเงินซื้อตั๋วค่าซีค่าหนัง แต่เขาอยู่เป็นสุขแบบครอบครัวของเขาที่บ้านแบบจนๆก็อยู่เป็นสุขแบบจนๆคนรวย เขาอาจจะไปนู่นไปนี่ได้เขาเป็นสุขแบบคนรวย แต่เมื่อใด ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนถ้าหลงประพฤติผิดธรรมขึ้นมาแล้วก็อยู่เป็นทุกข์หมดแหละ เนี่ยฮะ เพราะนั้น